สวัสดีค่ะ เด็กๆเห็นหน้าจอแบบนี้รู้เลยนะคะ ว่าจะต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครูกุ้งนั่นเองนะคะอ่าวันนี้ยังเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะอ่าไปกันเลยนะ วันนี้เป็นสถานการณ์การลบเหมือนเดิมนะคะ ที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ และใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าในสถานการณ์นั้นๆนะคะอ่าเราไปดูลูกโจทย์ข้อที่หนึ่ง ต่ายมีลูกแก้วสามสิบสองลูกนะคะ ตุ่นมีลูกแก้วน้อยกว่าต่ายนะคะอ่าอยู่เท่าไหร่ลูก อยู่สิบสองลูกนะคะ เขาอยากรู้อะไรเอ่ย อยากรู้ว่า ตุ่นมีลูกแก้วเท่าไหร่นะคะ เอาอีกรอบหนึ่ง ต่ายมีลูกแก้วสามสิบสองลูก ตุ่นมีลูกแก้วน้อยกว่ากระต่ายอยู่สิบสองลูก ตุ่นมีเท่าไหร่คะ เราจะหาในส่วนนี้นะคะ นะคะ เราก็จะได้ว่า สามสิบสองลบสิบสองนะคะ เพราะตุ่นมีลูกแก้วน้อยกว่าต่ายนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะเป็นวิธีการลบสามสิบสองลบสิบสองนั่นเองนะคะ เพราะว่าตุ่นมีน้อยกว่าต่าย ต่ายมีสามสิบสอง คราวนี้ข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่า <laughs> เป็นการเปรียบเทียบเนาะว่า เป็นการเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างต่ายกับตุ่น ซึ่งต่ายมีลูกแก้วมากกว่าตุ่นนะคะ หรือตุ่นมีลูกแก้วน้อยกว่าต่ายนั่นเองนะคะ เราอยากรู้ว่าตุ่นมีกี่แก้ว มีลูกแก้วเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องเอาสามสิบสองมาลบสิบสองเป็นการเปรียบเทียบเนาะ คราวนี้เรามาดูลูก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไง เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ ก็คือสามสิบสองตั้งลบด้วยสิบสองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นการ วางแผนการหาคำตอบนะคะ พอเราได้วางแผนเขียนประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปหาคำตอบสามสิบสองลบสิบสองเท่ากับยี่สิบลูกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะโจทย์ข้อนี้ ต่อไปลูกโจทย์ข้อที่สอง ฟางมีตัวต่อสี่สิบเจ็ดตัว ฟางมีตัวต่อมากกว่าปุ้มสิบสี่ตัวนะคะ โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ว่า ปุ้มมี ตัวต่อกี่ตัว โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าฟางมีสี่สิบเจ็ดตัวนะ ฟางมีตัวต่อมากกว่าปุ้มนะ อ่า แปลว่าปุ้มต้องมีน้อยใช่ไหมคะ น้อยกว่าฟางแน่เลยนะ เขาบอกส่วนต่างมาให้ว่าต่างกันอยู่สิบสี่ใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าปุ้มมีตัวต่อกี่ตัวเนาะ เราก็สามารถทำเป็นแผนผังแบบนี้ได้นะ เป็นรูปภาพประกอบแผ่น เป็นรูปภาพประกอบนะคะ ฟางมีตัวต่อสี่สิบเจ็ดตัว นะคะ ฟางมีมากกว่าเห็นไหมคะนี่ มีมากกว่าสิบสี่ตัว ปุ้มมีกี่ตัวเห็นไหมคะ ปุ้มนี่จะเป็นที่ส่วนของสีชมพูน้อยๆนี่ลูก นะคะ เราอยากรู้ส่วนเนี้ย เราต้องเอาสี่สิบเจ็ดกับสิบสี่มาทำอะไรกันคะลูก มาลบกันนะคะทำไมถึงเป็นการลบ เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบเห็นไหมคะ เขาบอกส่วนต่างมาให้ว่า ฟาร์มมีตัวต่อสี่สิบเจ็ดตัว ฟาร์มมีตัวต่อมากกว่าปุ้มเห็นไหมคะสิบสี่ตัว เห็นไหมลูก เราก็จะได้ว่าตัวต่อของปุ้มมีเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้หรือยังคะ นะคะ เราก็จะได้ว่าสี่สิบเจ็ด ทำอะไรกับสิบสี่คะลูก ลบสิบสี่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ คิดเลขเร็วเลย สี่สิบเจ็ดลบสิบสี่ได้เท่าไหร่คะลูก อ่า บางคนคิดออกแล้วนะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีการตั้งลบในเศษกระดาษก็ได้นะคะ อ่ะ หน้าลบหน้าหลังลบหลังได้ไหม ดูจากหลักหน่วย ได้นะคะเจ็ดลบสี่ได้ไม่ต้องยืมใครนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก สามสิบ สามนั่นเองนะคะ คำตอบของเราปุ้มมีตัวต่อกี่ตัวล่ะลูก ปุ้มมีตัวต่อสามสิบสามตัวนะคะสามสิบสามตัวนี้ได้มาจากไหนได้มาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะข้อเมื่อกี้ นี่ จากประโยคสัญลักษณ์ในในตัวนี้นะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะสี่สิบเจ็ดลบสิบสี่ก็ได้สามสิบสามตัวนั่นเอง ตอบเลยปุ้มมีตัวต่อสามสิบสามตัว เพราะว่า ฟางมีตัวต่อมากกว่าคำตอบของปุ้ม ฟางอ่าตัวอ่าตัวต่อของปุ้มจะต้องน้อยกว่าฟางนะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ตรงตามกับโจทย์ที่กำหนดให้เลยนะคะ ถ้าปุ้มมีมากมากกว่าสี่สิบเจ็ดนี่ก็คือผิดแน่นอนนะคะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าฟางมีตัวต่อกว่ามากกว่าปุ้มนะถ้าปุ้มมีมากกว่าฟางนี่ก็ เป็นคำตอบที่ไม่สมเหตุสมผลแล้วนะคะ อ่ะ เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการเอาออกการเปรียบเทียบการหาส่วนต่างเป็นสถานการณ์การลบนะคะสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบ อ่ะคราวนี้งานนะคะเด็กๆบางคนสงสัยว่าทำไมวันนี้เป็นข้อสามเลยนะคะครูกุ้งรันต่อจากการบ้านวัน วันศุกร์ไหมของวันศุกร์นะคะ จะเป็นข้อสามเลยนะคะ อ่ะวันนี้ครูกุ้งให้เด็ก เด็กๆทำลงในสมุดเด็กๆอย่าลืมเขียนเป็นแท่งด้วยนะคะแท่งเขียวกับแท่งเหลืองด้วยนะ นะคะคุณเลี้ยงแกะยี่สิบสี่ตัวเลี้ยงแกะขาวมากกว่าแกะดำอยู่สิบสามตัวเห็นไหมคะอยากรู้ว่าแกะดำมีกี่ตัวเห็นไหมลูกนี่เราจะหาส่วนนี้นะคะจะต้องเป็นวิธีอะไรเนาะ อ่าโอเคข้อสี่ นะในห้องประชุมมีผู้หญิงอ่าเอาใหม่ลูกในห้องประชุมมีผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงอยู่สิบเอ็ดคนเห็นไหมคะ มีผู้หญิงสามสิบหกคนจะเป็นผู้ชายกี่คนนะคะข้อนี้เป็นวิธีอะไรเนาะ นะคะแล้วก็ตอบให้ครูกุ้งด้วยนะตอบเลขอาราบิกตรงนี้นะคะ อ่ะงานในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อ่า งานในวันนี้ไม่ยากเลย ให้เด็กๆทำสองข้อนี้แหละลูก ข้อสามกับข้อสี่นี่นะคะ ดึดเอาใหม่นี่ หนึ่งข้อแล้วก็สองข้อนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยากเลยสองข้อ บ๊ายบาย อย่าลืม อย่าลืมเขียนรูปภาพประกอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย